สวัสดีครับ พบกับคนติดดินชาแนลนะครับ วันนี้มีงานดัดแปลงแล้ว มีรถ คนรู้จักนะฮะให้มาติดตั้ง ระบบแอร์นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยมาโดยสายพานเส้นเดียวแล้วไม่มี แอร์นะครับ ก็จะให้มาติดตั้งให้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโมเล่นะครับ โมเล่นี่เราจะ สั่งซื้อมาเป็นโมเล่สองร่อง เพราะว่าตัวเก่ามันเป็นร่องเดียว นี่คือสายพาน โมเล่ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวจะทำแท่นยึดขาป่ะ ยึดขาคอม
ครับ
ทำข้างล่างป่ะ
ข้างบน
ทางข้างบน เวลาเอาหัวลงหัวเก่งลงมันจะติดไหม
ไม่ติดครับ
ต้องดูด้วยอ๋อโอเค ครับเราก็ได้ทำการ ย้ายไดชาร์จอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัดแต่งฐานที่จะทำตัวยึดคอม คือขาคอมที่สร้างขึ้นนะ ตู้แอร์เราก็เดินมาเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือเดินระบบสายแล้วก็ ทำแท่นยึด ส่วนต่างๆของเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ ติดตั้งแผงแล้ว ต่อสายเติมน้ำยา สายยึดสร้างขึ้นเองนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3นะครับ ก็ติดตั้ง แผงร้อนเนาะ เดินสาย ต่อสายขึ้นมานะครับ เข้าไปหน้ารถ นี่นะ ติดตั้งสาย คอมแอร์เสร็จเรียบร้อย เติมน้ำยาแอร์แล้วไหมแต้ม
แล้วได้แอร์เหลือแค่ไล่ไฟคืนระบบมัน
อ๋อ เย็นแล้วไหมบ่
เย็นแล้ว
โอเค นี่บ่
ยัง บ่แม่น
เปิด
สั่งสัญญาณ LED ไฟพร้อม เข้าสัญญาณ
อ๋อ โอ้ เย็น เย็น เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ เหลือไล่ไฟบ่
เหลือแอร์ เหลือไล่ไฟคืนระบบมัน
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันขวางทางสายไฟมันมาขวางซีซีอ่ะ เราต้องรื้อสายไฟเก่ามันออก แล้วก็เอาวางแผงแอร์เขา เขาก็เลยต้องหาทางสายไฟเข้าไปใหม่
ครับ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอเค
ครับ ครับ ก็จบงานติดตั้งระบบแอร์นะครับ ติดตั้งใหม่นะฮะ ของรถฮีโน่นะครับ เป็นฮีโน่ เครื่อง WO 4D นะครับ มาทีแรกไม่มีแอร์เลยนะครับ มีเป็นโมเล่ โมเล่เครื่องร่องเดียวนะ นี่มาเสริมใหม่ ติดตั้งใหม่ ทำขาใหม่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับที่รับชมคลิปของผมนะครับ